ฮัลโหล สวัสดีทุกคนน้ำหวานเอง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ วิธีทำหน้าจอ live stream ของโปรแกรม OBS โดยวันนี้เราจะทำแบบสอนไม่ค่อยเหมือนใครนะ ปกติเราจะสอนเป็นโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้ทั้งสองโปรแกรมเลยก็คือตัว Streamlabs OBS แล้วก็ตัว OBS Studio เห็นปะมันก็เป็นโปรแกรมที่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า Streamlabs เขาเอามาทำต่อเป็นเน้นสตรีมมิ่งมากกว่าอะนะ อืม ซึ่งเราก็เลยจะมาผสมกันเนื่องจากว่า Streamlabs อะมีลูกเล่นให้สตรีมเมอร์เยอะมาก เช่นแบบช่องแชทหรือว่าการแจ้งเตือนอะไรแบบเนี้ย มันมีค่อนข้างเยอะ แต่ตัว OBS อะมันจะไม่มี มันจะมีแค่จัดหน้าจออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเหตุผลที่เราต้องใช้สองโปรแกรมอะเป็นเพราะว่าตัว Streamlabs อะเวลากด live stream ใช่ไหมหลายๆคนถ้าเคยลองใช้ดูจะรู้ว่ามันกิน ซี พี ยู เยอะมาก ไม่ว่าจะปรับยังไง อย่างต่ำก็กินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะตอนเรา live นี่กิน ซี พี ยู ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเชียว ก็คือมันจะอาจจะทำให้ live กระตุกได้ไม่ลื่นไหล เราก็เลยคิดว่าจะทำหน้าจอใน Streamlabs แล้วก็ค่อย Export ย้ายไปในตัว OBS เพราะว่าตัว OBS เนี่ย เราเคย live แล้วกินสุดๆก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ นิ่งๆก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ อ่ะ เกริ่นกันมากพอละ เราไปเริ่มกันเลยมา ก็คือเอาสรุปง่ายๆ ตัว OBS เราทำเป็นตัวหน้า stream โดยจะแบ่งเป็นสามหน้าก็คือตัวหน้าเกม แล้วก็หน้าช่องแชท แล้วก็หน้าพักอะไรแบบนี้ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม เราค่อยย้ายมาทำในนี้ แล้วก็ตั้งค่า stream อะไรก็ว่าไป ก็คือนั่นแหละค่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องมา Streamlabs ใช่ไหมโหลดแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกเอาว่าเรา live ในไหนของเราเป็น YouTube แล้วกัน อ่ะแล้วพอเรามาเริ่มแล้วเราก็เลือกว่าจะแบบไหนของเราเป็นแบบทำแค่หน้าจอใช่ไหมเอาแค่ Starter ก็ได้เพราะว่าแบบทำมันเสียเงิน แล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็เลือก Start Fresh ก็คือเราจะเริ่มใหม่หมดเลย อันนี้ก็เป็นเลือกกล้องแล้วก็เลือกอะไรก็ได้ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ใช้กล้องใช่ไหมก็กด skip ไปก็ได้ เราก็เพิ่งเลือกธีมแต่ว่าของเราน่าจะทำเองใหม่หมด แล้วก็กด skip ไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติบางคนอาจจะแบบขี้เกียจทำก็ลองเลือกดูก็ได้ว่าเพราะมันจะเป็นกับตั้งค่าเริ่มต้นให้ แต่ของเราไม่เอาแล้วก็ skip ไป โอเคพอเรามาเริ่มมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่หน้าอันนี้ ซึ่งเราก็แนะนำว่าไอ้ตัวมิกเซอร์ให้ปิดเสียงออก เพราะเดี๋ยวเราจะเพิ่มซอสเสียงเอามันจะปรับง่ายกว่า อ่ะขั้นแรกเราไม่ตั้งค่าใช่ไหมแล้วก็เราก็มาที่ audio แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น disable อ่า ปิดทิ้งไป เพราะเดี๋ยวตัว OBS เราก็จะปิดทิ้งเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราก็มาแล้ว เราบอกใช่ไหมว่าจะมีสามหน้าจอให้ทำแล้วก็กดเพิ่มไป ก็คือมันจะมี scene จะเป็นหมวดหน้าจอ อ่า แล้วก็ตั้งไป อ่า อันนี้เป็นช่องแชทก็ได้แล้วก็ตั้งไว้ว่าแชท ที่จริงเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ว่าเราชอบภาษาอังกฤษมากกว่า เพราะมันจะดูแบบ professional อะนะ อันนั้นแหละ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนนี้เป็น gaming ก็ได้ อ่า gaming แล้วเราก็มีหน้าหน้ารอใช่ไหมก็ wait แปลว่ารอ อ่า อ่า มาที่หน้าเกมกันก่อนเลย หน้าเกมนี้น่าจะค่อนข้างง่าย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นคนธรรมดาใช่ไหม ก็เพิ่มเกมจบ อ่ะ แล้วก็มาที่ตรงซอส ก็คือสิ่งที่อยู่บนหน้าจอดำเนี่ย มันจะใช้ตรงซอส อ่ะ แล้วก็เพิ่มซอสไป ซึ่งตัว Streamlabs จะมีเป็น Display Capture Window Capture Game Capture แล้วมันจะมีมาใหม่เป็น Screen Capture เราลอง Screen Capture แล้ว มันก็เหมือนกับไอ้สามตัวแรกอะแหละ แต่แค่ว่า เราสามารถเลือกได้ในช่องนี้เลย เราก็กดสับไปมันจะสับไวกว่า แต่ตัว โอ บี เอส ไม่มีตัวนี้นะ มันเป็นเฉพาะของ Streamlabs ดังนั้นถ้าเกิดเราจะย้ายไป โอ บี เอส ใช้ตัวนี้ไม่ได้ เราก็เลือกเป็น ที่จริงถ้าเราเล่นเกมธรรมดาต้องเป็น Game Capture แต่ว่าเราจะเอาเป็นโปรแกรม Nox Emulator มันใช้ Game Capture ไม่ได้ เราจึงใช้ Windows Capture แล้วกัน อ่า โอเค เราก็ตั้งชื่อไปว่า ตั้งอะไรก็ได้มั้ง อ่า เกมก็ได้ เกม ง่ายดี แล้วเราก็เลือกโปรแกรมที่เราต้องการ อ่า เราก็เลือกเป็นตัวโปรแกรมเราใช่ไหม ก็เป็น Nox โอเค ขึ้นแล้ว เราก็ได้หน้าจอเกมมาแล้ว เสร็จเรียบร้อย สตรีมมิ่ง โอเค จบคลิปได้ เราเล่น <laughs> อ่า เดี๋ยวเราจะบอกเทคนิคให้ อันนี้หลายคนจะไม่ค่อยรู้ เพราะว่า มันเป็นเทคนิคค่อนข้างลึกลับอะนะ แบบเราได้หน้าจอเกมใช่ไหม แต่เราว่าขอบมันไม่สวยอะ เราไม่อยากได้ขอบใช่ไหม เรามีวิธีก็คือให้กด Alternate ค้าง Alternate บนคีย์บอร์ดอะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กดค้างไว้นะ สองอย่างเห็นปะ แล้วก็ลาก มันจะหุบ มันจะเป็นเหมือนกับการ crop อะ แต่ว่าแบบเนี้ยมันจะไวกว่า มันปกติมันต้องสามารถทำในฟิลเตอร์ได้อะ ทำในฟิลเตอร์ เนี่ยมันจะมีเลือก เลือก crop อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้ารีบก็สามารถกด Alternate แล้วคลิกค้างได้ Alternate คลิกขวาค้าง แล้วก็ลากมา ถ้าสมมติต้องการลากคืนใช่ไหม ก็ลากกลับที่เดิม อ่ะ แค่นั้นแหละ แล้วก็ยืดหน้าจอได้ อ่ะ แล้วก็ยังไม่เสร็จเนื่องจากว่าจำที่เราบอกได้ไหมว่าเราเอาตัวเสียงออก เห็นไหมตรงมิกเซอร์จะเป็นเกี่ยวกับเสียง มันไม่มีเสียง แปลว่าเราต้องเพิ่มเสียงไปด้วย แล้วก็กดบวก แล้วก็เลือก Audio มันจะมี Indo Audio Input จะเป็นไมโครโฟน Output จะเป็นลำโพงค่ะ เราก็เลือกเสียงเกมพอ เสียงไมค์เราไม่ต้องเอาใช่ไหม แต่ถ้าเอาก็ต้องใส่ด้วย อ่ะ อันนี้ Output เป็นเสียงลำโพง แล้วก็เลือก เลือกลำโพงของเรา ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็ใช้เป็นชื่อยี่ห้อลำโพง หรือว่าเป็น driver อ่า ก็พวก Realtek อะไรแบบเนี้ย แต่ของเราไปโหลดตัว Voicemeeter เดี๋ยวเราจะสอน สอนทำทีหลัง มันจะเป็นโปรแกรมแยกเสียงแบบไลฟ์เสียง Discord เสียงเกม เสียงอะไรแยกกันอะ เวลาปิดแบบเราอยากไลฟ์ไม่อยากให้เสียงเพื่อน Discord มาใช่ไหม แล้วก็กดปิดได้ อ่า แล้วก็เลือก แต่นี้เราเอาแค่เสียงเกมก่อน เสียงเกมเป็นอันนี้ แล้วก็กด done แล้วก็ดูตรงเสียงตรงนี้ ถ้าเป็นเสียงเกมเราแนะนำไม่ให้เกินสีเหลืองประมาณ สักประมาณเนี้ยกำลังดี ถ้าเป็นเสียงไมค์ให้เป็นประมาณสีเหลืองแต่ไม่ถึงสีแดง สีแดงคือมันจะเสียงแตกก็ไม่ค่อยแนะนำ แต่บางทีมันก็เกินบ้างแหละ ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ โอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีหน้าเกมมีเสียงแล้ว แต่เนื่องจากเราเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมก็ต้องมีแบบช่องแชทต้องมี donate อะไรแบบนี้ นั่นคือเหตุผลที่เรามาใช้ Streamlabs ก็คือกดบวกตรงนี้ แล้วดูฝั่งขวา มันจะเป็น widget อันนี้ตัว OBS จะไม่มี แต่ถ้าเกิดเราเวลาเรา export ไป OBS อะตัวนี้ใช้ได้ โอเค เราก็ควรจะเพิ่ม อ่า มี alert box alert box จะเป็นเหมือนกับแจ้งเตือนเวลาคน donate คนกด subscribe คน follow อะไรแบบนี้นะมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี chat box ก็ตรงตามนั้นแหละ chat box แล้วก็จะมี event list จะเป็นการแจ้งเตือนว่าล่าสุดใคร donate เท่าไหร่ก็ หรือว่าใครอะไรแบบเนี้ย มันก็จะขึ้นเนี่ย ใคร follow ใครอะไรเงี้ย แล้วก็มี view เขาอันนี้แล้วแต่สะดวกว่าจะเอาหรือไม่เอา แล้วก็มีทิปก็แล้วแต่สะดวกอ่ะ เราเอาแค่ tip alert box กับ chat box ด้วยโอเค แล้วก็เพิ่ม alert box ซึ่งตัว alert box เนี่ย ถ้าจะแก้ไอ้พวกเนี้ย มันต้องไปแก้ที่ dashboard dashboard คือตรงนี้ ด้านซ้ายเห็นไหมเนี่ย dashboard กดเข้าไปมันจะเป็นขึ้นบัญชี เราก็สามารถไปตั้งค่าอะไรในนั้นได้ ตรงเดี๋ยวเราไปให้ดูคร่าวๆอ่าอันนี้เป็นหน้า dashboard ของเรานะ ก็คือ นี่เห็นไหมมันจะมีด้านซ้ายจะเป็น widget all widget แล้วก็สามารถไปตั้งค่าข้างในได้ แล้วก็จะมี alert box เราก็ว่าไปปรับสามารถปรับได้เห็นไหมเนี่ยเป็น donate subscribe member ถ้าเกิดสมมติคน live ใน Facebook ก็ไปกดที่ขวาบน แล้วก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ ก็เห็นไหมของเราเชื่อมไว้สองบัญชี ก็สามารถไปเชื่อมได้สองบัญชี แล้วก็จะขึ้นทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเกิดเราแนะนำก็เอาแค่ YouTube อย่างเดียวก็ได้ อ่ะก็จะสะดวก อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ ของเราเดี๋ยวค่อยมาตั้งค่าที่หลัง อ่ะก็ตั้งอะไรว่าไป โอเคมี alert box แล้วเราก็มี chat box ใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม chat box ไป แต่อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังไม่กดไลค์ใช่ไหมคนก็ไม่มีใครพิมพ์มา มันก็ไม่รู้ว่าใครพิมพ์ อ่ะก็เหมือนเดิมก็สามารถไปตั้งที่ dashboard ได้ เราแนะนำว่าให้ไปตั้งที่ dashboard จะชัวร์กว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องย้ายโปรแกรมนี้ไป OBS ใช่ไหม พอเราย้ายไป OBS อ่ะ เราก็ตั้งแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า เนี่ยในแบบนี้หน้าจอนี้ใน OBS จะไม่มี มันจะมีแค่ใน Streamlabs แต่ถ้า live ใน Streamlabs ก็ตามสะดวก แต่ว่ามันคือสเปค อ่าโอเค นี่หน้าจอเกมเรียบร้อยแล้วงดงามอย่างเช่นเคย ก็ประมาณเนี้ยคร่าวๆ อ่าในหน้าหน้าช่องแชทบ้าง หน้าช่องแชทของเราก็ต้องมี background ใช่ไหม มีช่องแชท แล้วก็มีตัวละครเรา อ่า เอาทีละอย่าง ถ้าเราต้องการเพิ่ม background เราก็ต้องเพิ่มเป็น image อ่ะอันแรกเลย image เราก็เลือกไป แล้วเราก็เลือก background background แล้วเราก็ไปหา background มาใช้งาน โอเค เราเพิ่ม background เรียบร้อยแล้ว เข้าธีมฮาโลวีนมากๆ เพราะว่าตอนนี้มันฮาโลวีนยังไงล่ะ มันเดือนกุมเดือนตุลาคม สมมติเราได้มาอย่างงี้สมมติ อยากให้มันแบบภาพมันใหญ่มาก อยากให้ภาพมันพอดีใช่ไหม เราสามารถคลิกขวาแล้วก็เลือก transform แล้วเลือกนี่ก็ได้ stretch to screen หรือ fit to screen ก็ได้ อ่า เราเลือก stretch แล้วกัน อ่า มันจะพอดีพอดี อ่า เรียบร้อยแล้ว background ส่วนใหญ่ background เราจะไม่ค่อยอยากให้มันขยับใช่ไหม เราก็กดล็อกตัวนี้ไว้ไม่ให้มันขยับเห็นไหมเราจะลากไม่ได้ละ ถ้าอยากให้มันขยับก็กดล็อกก่อนแล้วค่อยอันนั้น อ่า ต่อมาก็ต้องมีช่องแชท ช่องแชทนี้เราสามารถเอาช่องแชทนี้มาก็ได้ เนี่ย แต่ว่าช่องแชทตัวนี้มันขนาดมัน fix ไว้แล้วเป็นช่องแชทเล็กๆใช่ไหม มันไม่ควรใหญ่มากเพราะมันอยู่ขวาบน ดังนั้นเราควรจะเพิ่มช่องแชทใหม่เป็นช่องแชทสอง อ่าตั้งไป ช่องแชทสองเอาอันนี้ก็ได้ เพราะเราต้องการขนาดให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเราก็ตั้งขนาด เนี่ยก็ยากลากเข้าไปให้มันจะใหญ่หน่อยอ่าก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัว VTuber ของเราใช่ไหมถ้าเกิดเป็นคนก็ คนธรรมดาก็อาจจะเป็นกล้องใช่ไหมก็เลือกเป็น อ่า Camera Capture ป่ะ อ๋อนี่ไง Video Capture Device มันจะเป็นเหมือนกับ Capture กล้อง แต่ของเราเป็น VTuber เราต้องใช้เป็นตัว Game Capture ของเราเป็นตัว วี ซี Face แต่ว่า อย่างที่รู้กันว่า วี ซี Face เราใช้อยู่ในอัดวิดีโอมันจะเพิ่มซ้ำไม่ได้ ดังนั้นเราจะเอา .jpeg ไปก่อนเป็นตัวเรา .jpeg อ่าแล้วก็เพิ่มไปเรียบร้อยเราก็ได้ตัวเรามาแล้วแล้วก็จะมีช่องแชทอยู่ด้านซ้ายที่จริงมันควรจะเพิ่มกรอบด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราเพิ่มกรอบด้วยได้โอเคเราก็ได้กรอบมาแล้วอันนี้เป็นกรอบที่คุณ คุณนา นาตาคุ เอ็น ที เค ทำให้เราตอน stream เมื่อชาติปางก่อนนานมากแล้วแหละอ่าก็ไปติดตามกันได้เขาเป็นเพจวาดรูปสวยๆอ่ะนะสวยมากโอเค เราก็ได้ช่องแชทเรียบร้อยแล้วแล้วก็แชทจัดให้พอดีเดี๋ยวก็อาจจะต้องไปลอง live stream ก่อนว่าทดสอบยังไงอะไรยังไงแล้วก็นี่ก็ตัวเราเดี๋ยวค่อยไปเอาตัวเรามาแทนเพราะตอนนี้เราเพิ่มไม่ได้ อ่ะต่อไปก็หน้าหน้าจอรอใช่ไหม หน้าจอรอก็ เหมือนแชทเลยแต่ว่าอ๋อเราลืมบอกว่าตรงนี้อย่าลืมเพิ่มเสียงนะอ่าต้องไปเพิ่มเสียงตัวเองด้วย อืมแล้วก็อาจจะมีเพลงหน่อยก็ได้ถ้าเป็นเพลงรู้สึกว่าจะเป็นตัว Media Source แล้วก็กดเพิ่มไป อ่าแล้วก็เลือก อ่าเนี่ยแล้วเราก็เลือกเพลงที่เราต้องการจะเปิดใช่ไหมจากที่เราเห็นว่าเสียงมันดังไปก็ลองตรงนี้ด้วยแล้วก็ลดเสียงมาหน่อย ให้มันสัก ครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเพลงดังเกินคนไม่ได้ยินเสียงเราพูดเปิดแค่ให้มันแบบพอได้ยินก็พอนะ เออ ต่อไปก็หน้าจอรอมีคนบอกว่าให้เราสอนทำหน้าจอรอหน่อยอาจจะเป็นแบบ ที่เราเคยทำนะมั้งเพราะว่าเราเคยทำอยู่ช่วงนึงจะเป็นที่เราเข้ากาแล็กซี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราเพิ่มช่องแชทก่อนไม่ใช่เพิ่มรูปก่อนอ่าน่าจะเป็นรูปอันนี้แล้วเราก็เพิ่มตัวเรากันอะ แต่ว่าตัวเรามันไม่อัพแผ่นแล้วอะ อ่ะเราเอาเป็นรูปนี้ก็ได้น่าจะได้เหมือนกัน อ่านี่ก็เป็นตัวเราใช่ไหมแล้วเราก็ ขยายสักหน่อย เหมือนจะหมุนไม่ได้นะ เราไม่รู้มันหมุนยังไงอะอ๋อ มันเหมือนจะหมุนได้แค่เก้าสิบองศาฮะ ไม่เป็นไรเอาคร่าวๆไว้ก่อน ในหน้าจอรอใช่ไหมมันก็มีข้อความด้วยแล้วก็เพิ่มข้อความไปก่อนเพิ่ม text จี ยู ไอ ตรงนี้แล้วก็เริ่มว่า รอ ภาษาไทยเนี่ยแหละขี้เกียจ เพียวนะ รอสักประเดี๋ยว อ่า สังเกตนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราขยายใช่ไหม ฟอนต์มันจะตัวไม่ค่อยชัดอ่ะ วิธีแก้นะให้เราเพิ่มขนาดฟอนต์ที่ตรง font size อ่า เพิ่มแล้วก็ลด ลดตรงนี้เอา มันจะชัดกว่า อ่า อะไรประมาณนี้ ถ้ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเท่ใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้ หรือใช้ Google Font ก็ได้ Google Font มันน่าจะเท่กว่า อ่า แต่เหมือนจะไม่รองรับภาษาไทย ต้องไปหาดูว่าฟอนต์ไทยมีอะไรบ้าง ของเรารู้สึกจะใช้เป็นตัวไอติมอะนะ อ่ะ ไอติม อ่า นี่คือฟอนต์ไอติมที่เราใช้ ปกติเราใช้ตัวนี้ แล้วเราก็เลือก อ่า outline ก็ได้ ถ้าฟอนต์ขาวใช่ไหม outline ก็ต้องเป็นสีดำ อ่า เราก็เลือกสีดำอ่ะ แล้วก็เลือกขนาด outline เพราะว่ารูปฟอนต์เรามันใหญ่ใช่ไหม มันก็จะมองไม่ค่อยชัด แล้วก็เพิ่มเป็นสักยี่สิบอ่ะ เข้มมาก เข้มสุดๆ อ๋อ เราลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาจัดองค์ประกอบภาพอะ ต้องเรียงลำดับนะ ถ้าสมมติว่าแบบช่องแชทมันต้องอยู่บนสุด ไม่ใช่อยู่บนสุด ต้องอยู่บนตัวเกมอะ ถ้าเกิดมันอยู่ใต้ตัวเกมนะ มันจะมองไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดู แบบอันนี้มีตัวตัวเราใช่ไหม แล้วก็ข้อความ ถ้าเราเอาข้อความอะลงมาข้างล่างรูปตัวละครเรา ตัวเราเห็นไหม ตัวเรามันจะทับ ถ้าเกิดเราไปอยู่ด้านล่าง background อะ มันก็จะอยู่ใต้ข้างล่าง ending มันก็จะบัง ดังนั้นก็ต้องจัดเรียงให้ดีด้วย โอเค แล้วก็เหมือนจะให้รูปขยับได้ใช่ไหม มีคนน่าจะสงสัยตรงนั้น ก็ให้มาที่ขวาก็ฟิลเตอร์ แล้วก็กดตัวบวก แล้วเรียกว่า scroll นี่ scroll แล้วเราก็เลือก Horizon จะเป็นแนวนอน อ่า ซ้ายไปขวา Vertical ก็จะเป็นขึ้นลงอะนะ อ่า รู้สึกว่าเราจะไปผิดด้าน เราก็ไปอีกด้านหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าไอ้การทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันถึงเส้นขอบเนี่ย มันจะตัดทิ้งเลยอะ ดังนั้นก็จัดองค์ประกอบภาพให้ดี เนี่ย เดี๋ยวได้ดู แต่พอมันผ่านตรงนี้ปุ๊บ มันจะขาดครึ่งเห็นปะ อ่ะ แล้วก็เอาเข้าวาร์ปอะไรแบบนี้ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถเพิ่มเสียงเพลงได้ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัด เอาแค่นี้แหละ เออ เราก็จัดคร่าวๆ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับจูนเอาทีหลัง แล้วก็ข้อดีของ Streamlabs อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราล็อกอินใช่ไหม สมมุติเราไปเครื่องใหม่อะ แล้วเราล็อกอินอีกรอบ ถ้าใช้ ไอ ดี เดิม มันก็จะขึ้นหน้าที่เราเซฟมาให้เลย แต่ว่าของเรามันเป็นแบบเวอร์ชั่นไม่อัปเดตแล้วอะ ประมาณหลายปีแล้วอะ ตั้งแต่ไลฟ์ช่วงแรกๆเลย ก่อนที่เราย้ายมา โอ บี เอส มันก็เลยเก่าเกินไป เราคิดว่าทำใหม่น่าจะดีกว่า สมมติว่าแบบ เอ่อ ใช้เป็น โอ บี เอส ประจำ ใช้เป็น Streamlabs ประจำก็สามารถเซฟไว้ได้ โอเค อ่า เราก็ขั้นต่อมาเราต้องมาตั้งชื่อ scene ก่อน scene ก็คือตรงนี้ อ่า กดตรงนี้ แล้วก็เลือก manage all แล้วตั้งชื่อเราใช้ ของเราก็เป็น stream ใช่ไหม เราก็ตั้งชื่อว่า stream ก็ได้ stream หวาน อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็เรียบร้อย น่าเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวลอง ลองไปดู โอ บี เอส ดูนะว่าขึ้นไหม อ่า อันนี้คือตัว OBS Studio เวอร์ชัน ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม โอเค เรามาตรง Scene Collection นะ แล้วก็เลือก Import ใช่ Import น่าจะเป็นตัวนี้ไหม ไม่แน่ใจว่าต้องปิดก่อนป่ะ เดี๋ยวเราลองปิดดูอ่ะ อ่า Import นี่ไง stream หวาน อันนี้ที่เราเพิ่มเมื่อกี้ ถ้าเกิดมันจะเป็น save ไว้ตรงเนี้ย แต่เวลาเราเคยลอง Export แล้ว แต่เหมือนกับมันไม่ขึ้นอ่ะ มัน Export ได้เฉพาะตัว Streamlabs ด้วยกันเองอ่ะ อ่ะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้มา เลือก Import แล้วนี่มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหม ตรง Scene Collection จะมีขึ้นเป็นอันนี้ เราก็เลือกตัวนี้มา แล้วจะเห็นว่ามาเรียบร้อยแล้วตัวที่เราทำใน โอ บี เอส เห็นปะ มี chat box อะไรพร้อมเลย มันก็จะเป็น ยู อาร์ แอล แบบนี้ เราก็สามารถไปดูในนี้ได้ อ่ะ แล้วก็มีจะมีตอนสับหน้าจอเห็นปะ เห็นว่าตอนสับหน้าจอมันแบบแข็งไปหน่อย เราให้เรามาตรงที่ Scene Transition แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาสับแบบไหนมา เราก็เอาเป็น อ่า สไลด์ สไวด์ สไวด์แล้วกัน สไวด์น่าจะเท่กว่า อ่า แล้วเราก็สามารถขึ้นมาดูได้ว่ามันเป็นแบบไหน แล้วก็กด preview ดู เราเป็นลงล่างแล้วกัน โอเค น่าจะประมาณนี้ กดโอเค แล้วเราก็มาตั้งเวลาเวลาได้ แล้วเราก็เห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองสับหน้าจอให้ดู เอ๊ะ เห็นไหม จะเป็นแบบสไวด์แล้ว รู้สึกว่ามันไวไปหน่อย เราก็เพิ่ม duration อ่า อันนี้ก็ช้าไป ใช่ ช้าไปหน่อย เอาสักห้าร้อยอ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราสอนอีกอย่างก็คือเป็นตัว Studio Mode อันนี้จะเป็นการโหมดที่เป็นแบบ เป็นการสับหน้าจอ อ่า จะมีเป็น Preview กับโปรแกรมเห็นไหม อันนี้ อันนี้คือเป็น Preview คือเป็นตัวที่เราสามารถแก้ไขได้เห็นไหม เราสามารถจัดอะไรก็ได้ในนี้ อ่า เห็นไหม เราสามารถจัดได้ แต่ว่าจอที่คนดูเห็นอ่ะ จะเป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นจอที่คนดูเห็น ก็คือถ้าสมมติว่าเราจัดหน้า มันเป็นการแบบเหมือนกับจัดหน้าจอระหว่างเรา live stream อ่ะ สมมุติว่าเราแบบ อ่า เราช่องแชทอยู่ใช่ไหม เราแชทอยู่อยากไปดูหน้าจอเกมว่า อ่า เนี่ยเราแชทอยู่ เราอยากไปดูว่าหน้าจอเกมของเรามีอะไรโป๊ะแตกไหม หรือว่าจะแบบจอเกมเปิดแล้วหรือยัง เราก็กด Studio Mode แล้วก็เลือก Gaming แล้วก็มาดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่า สมมุติว่าถ้ามันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกด Transition แล้วมันจะเป็นการส่งจออันนี้มาให้จอคนดู อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นการเปลี่ยนให้จอคนดู แบบทันทีก็แต่ว่าเราสามารถแก้ไขหน้าจออื่นในซีนได้ อ่า ก็ประมาณนี้เป็นระบบที่แบบนะ ก็คือระบบที่ดี อ่า ต่อมาเราก็มาดูที่การตั้งค่าบ้าง อ่า ตั้งค่าหลักๆ เรารู้สึกว่าจะมีเป็นตัว ตัวนี่ Auto Record Record เป็น Streaming ก็คือพอเรากด stream อะมันจะเริ่มกดอัดวิดีโอด้วย ก็คือได้สองอย่างเลยเผื่อว่าจะเอาเอาเอาไฟล์วิดีโอไปตัดต่อเลยแล้วว่าไป แล้วก็มีตัว stream เป็น YouTube ของเราใช่ไหม อันนี้เวอร์ชันใหม่มันจะเพิ่มระบบใหม่ก็คือ login YouTube ได้เลย ก็เป็นระบบที่ดีนะ อ่า รู้สึกจะมีแค่ YouTube กับ Twitch ที่ทำได้ เฟซบุ๊ก ยังต้องใส่ลิงก์เหมือนเดิม ก็ใครไลฟ์ เฟซบุ๊ก ก็สู้ๆนะ ก็ทำตามที่นั่นแหละ เอาก็ output ของเราจะตั้งเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็น เอ เอ็ม ดี อ่า และเป็น เอ พี ซี ของเราไม่เจาะลึกตรงนี้มาก เพราะเราว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะ เออ แต่ถ้ามันกระตุกก็มีแล้วจริงๆเอาสักหกพันก็ได้ เออแล้วก็ไปปรับ Advanced แล้วก็ลองปรับปรับดู อ่า แล้วก็มีตัวเสียงก็ตามที่เราบอกไปว่า ให้เป็น disable ให้หมด แล้วก็ sample rate ของเราเป็น สี่สิบแปด เค วิธีดูก็ให้ไปที่ตั้งค่า sound อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูคร่าวๆ เนี่ยเนี่ยแล้วก็มาพิมพ์ว่า sound ใช่ไหมแล้วเราก็เลือก change sound setting ป่ะ อ่า เนี่ยแล้วเวลาเราเข้าไปดูใช่ไหมเราก็กดไปดูแล้วก็เลือก advanced แล้วมันจะมีให้บอกว่า format เป็นแบบไหน ของเราเป็น สิบหก บิต สี่สิบแปด เค สี่หมื่นแปดพัน อ่าเราก็ตั้งตั้งแบบนี้ให้หมดเลย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงกระตุกหรือว่าอะไรแบบเนี้ย อ่า แล้วก็ตั้งให้หมดทุกอย่างเลย ไมค์ด้วยนะ สองอย่าง พอตั้งเรียบร้อยแล้วก็โอเคไป อันนี้ก็ มาที่ขนาดวิดีโอก็ของเราเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ทั้งสองอันเลย ถ้าเกิดสมมติว่าคอมบางคนไม่ค่อยแรงเราก็สามารถปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ได้ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ลด frame rate เหลือสัก สามสิบ ก็ได้ แต่ของเรา หกสิบ เพราะว่าคอมเราแรงเวอร์ อะไรประมาณนี้ hotkey ของเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ่า แล้วก็มี Advanced ตรง Process Priority ของเราปรับเป็น High แล้วก็มีตรงนี้ปรับเป็น เจ็ดศูนย์เก้า โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเข้า โอ บี เอส อะ เดี๋ยวเราแนะนำให้ อันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ ก็คือตัว OBS Studio อะ มันจะบางทีอาจจะแบบหลอนๆหน่อยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ run as admin เห็นปะ มันต้อง run as admin หรือว่าให้มีรูปโล่ ถ้ามันไม่มีโล่ปุ๊บเวลาเปิดอะมันจะแบบค่อนข้างลื่นเลยแหละ ส่วนพี่ไม่มัน run as admin ตลอดเวลานะ เราก็คลิกขวาแล้วเลือก property แล้วเราก็เลือก compatibility แล้วก็ติ๊กตรง run this program as an admin นั่นแหละ แล้วเราก็โอเคไป แล้วแบบนี้แบบ โอ บี เอส มันจะแบบหล่อเท่ขึ้นเยอะ เห็นไหมกินสเปคน้อยด้วย กินแค่ สองเปอร์เซ็นต์เอง นี่ขนาดไม่ไลฟ์เนี่ย ถ้าเป็น Streamlabs นี่กินไปสิบกว่าแล้ว โอเค ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกิน ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วย ก็ขอให้ทุกคนพยายามเข้าในการ stream เพราะว่า stream เราขนาด stream มาเกือบปีสองปีแล้ว ไม่รู้สองปียังยังน่าจะยัง น่าจะปีกว่าแล้ว เรายังคนดูแค่สิบคนเองก็สู้ๆด้วยกันนะไปละบ๊ายบาย